เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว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  ไก่ตันสวัสดีฉันคือไอออนแมน เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับสำหรับวันนี้นะฮะมันมาแล้วครับผมชุดที่ผมอยากใส่มากที่สุดนะฮะในตอนเล่นเกม Blox Fruits นะฮะมันก็คือชุดไอออนแมนครับแม่บอกเลยว่าโคตรเหมือนนะฮะโคตรเหมือนกับในหนังเลยบางคนเนี่ยดูคลิปนี้แล้วนะฮะอาจจะบอกว่าเฮ้ยหน้ากากไอออนแมนเนี่ยมันไม่เห็นเหมือนในหนังเลยนะฮะอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยดู comic นะฮะเคยดูการ์ตูนเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าหน้ากากในการ์ตูนนะฮะมันแบบนี้เลยครับผมและผมชอบมากฮะถูกใจมากก็เลยจัดมานะฮะสำหรับชุดไอออนแมนนะครับและสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมากำจัดเด็กที่ชอบพิมพ์ easy ครับเพื่อนๆเคยสังเกตไหมไอ้พวกเด็กที่แบบอยู่โลก1หรือว่าโลก2อ่ะไก่ตันก็แล้วกันนะครับเวลาไก่ตันไปตีพวกเวลต่ำกว่าตายเนี่ยมันชอบพิมพ์ easy ใช่ไหมฮะพิมพ์หยามเขา easy GG easy นะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราสุ่มไปห้องไหนก็ตามถ้าเราเจอเด็กกระโปรงพิมพ์ easy แบบนี้นะฮะเราจะไปจัดการมันครับถือซะว่าเราไปแกล้งโลกเอ๋อให้มันนะฮะมันสู้กับคนที่เวลต่ำกว่ามันสู้ได้ดูซิว่าถ้ามันสู้กับคนที่เวลเท่ากันนะฮะมันจะสู้ได้หรือเปล่าและผมจะต่อให้นะผมจะไม่ใช้ buff 30 ล้านนะฮะเพราะว่าฝั่งโจรสลัดผมเนี่ยผม30 ล้านแล้วนะฮะเราจะใช้แค่ buff ของฝั่งมาลินครับค่าหัวแค่1,100,000ดูซิว่าจะมีใครสู้เราได้หรือเปล่าโอเคงั้นก็ไปเจอกันห้องธรรมดาครับไป เฮ้ มีคนตีแววต่ำเหรอ หรือเปล่าไปดูดิ ไม่น่าไว้วางใจ กูว่าแล้วเชียร์ เดี๋ยวอีกสักรอบนึง ชัวร์ละชัวร์ละ ชัวร์ละไอ้นี่ ไอ้เด็ก easy นี่มึงไม่ต้องทำทรง ไม่ต้องทำทรงฮะไอเด็ก easy กูจะไม่เพิ่มเลือดด้วย เอาดิกูจะไม่เพิ่มเลือดด้วย เดี๋ยวหาว่ากูโกงเด็ก easy เหรอเราอ่ะเด็ก easy เหรอแม่แค่จะมาคุยด้วยนะฮะ เอาดิเอาดิ ยังไงยังไง ข้องใจหรือเปล่าไว้ค่าหัว 2.5 ล้านแพ้ 2.1 ล้านนะครับไว้ ขอโทษขอโทษอะไร เมื่อกี้มึงจะเอาค่าหัวกูมึงอย่ามาขอโทษ นายคือคนดีใช่ไหมเพื่อนชัวร์แหละแต่เปิดฮาชีไว้ก่อน ชัวร์ เผ่ามิงซะด้วยถ้าหนีหนีเร็วเนี่ยเผ่าเนี่ย เอาดิ เอ้าไม่ต่อยกูล่ะ เอาโอเค โอเค ทำทรงเหรอทำทรงเหรอ ทำทรงเหรอ ทำทรงนักเหรอฮะ ฮะทำทรงเหรอ ไอเด็กพวกนี้ อ้าวออกเกมเลย เกาะนี้มีคนสองคนกำลังสู้กันอยู่วะอาจจะสู้ในคอลอสเซียมนะฮะอาจจะไม่ได้สู้กันปกตินะครับตายแล้วไม่เสียค่าหัวมาเดี๋ยวเรามาเชยชมการต่อสู้ของเขากันสวัสดีนายทั้งสอง ตัวอะไรวะน่ะ คืออะไรอ่ะถ้วยเหรอ <laughs> ถ้วยหรืออะไรน่ะ สวัสดีครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปัง เฮีย จู่ๆแม่งลุมมันเพื่อนกันนี่หว่าโอ้จู่ๆแม่งลุมเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ลุมเหรอ เผา V4 เผามิงอ่ะ เผามิงมันเอามีไว้แค่หนีไว้ แม่ง กะว่าจะมา คุยด้วยดีๆซะหน่อย มาดิกูอยากรู้เหมือนกันแหละ2 ต่อ 1เนี่ย ก็อยากรู้เหมือนกันแหละ เล่นเผ่า V4 กูก็เล่นได้เผ่า V4 น่ะ มันไม่ได้มีแค่มึงคนเดียว โอเคปะ อย่าให้กูจับได้เชียวนะ ค่าหัว 2.5 ล้าน2ตัวแม่งลุมค่าหัว1 ล้าน ทุเรศใช่ไหม แต่ผมไม่ร้องลุมหรอกผมรู้ว่าพวกมันมีความสามารถได้แค่นี้นะฮะ พวกมันเก่งแต่ลุม ตายไปหนึ่ง เก่งแต่ลุมเหรอ นี่เก่งแต่ลุมเหรอ 2 ต่อ 1แท้ๆแล้วค่าหัวผม 1.2 ล้านโอ้ยกระจอกแม่ ถ้ามันตีผมตายนะมันสองคนน่ะจะพิมพ์ easy แต่พอผมตีมันตายนะฮะมันจะไม่พิมพ์อะไรครับแต่มันจะมาทำเป็นแบบ PVP แก้เขินไปดูผลปีศาจในร้านค้าแก้เขินอะไรแบบนี้นะฮะไอ้พวกนี้เป็นอย่างนี้ <laughs> เด็กเอ๋อเด็กเอ๋อ Blox Fruits น่ะเป็นไงหมอฉีดยาให้แล้วนะฮะกว่าเดิมครับ นายมาทำอะไรตรงเนี้ยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาตีผมอ่ะ โอ้หาคนคุยดีๆด้วยไม่ได้เลยวะแย่จังเลย โอเคได้ในเมื่อ ไม่คุยด้วยก็เดี๋ยวจัดให้ คุยด้วย ไม่คุยด้วยใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้ครับอือหือ อือหือ อือหือ โอ้ผมโดน damage เต็มๆเลยว่ะเมื่อกี้นี้แปลงร่างก่อนดีกว่า อือหือเป็นพระแล้วมันห้าวอะเนาะเข้าใจแหละ เป็นพระพอตัวใหญ่แล้วมันห้าวมันคิดว่ามันเก่งกว่าทุกคน นะ เป็นพระ แล้วมันห้าว เป็นพระแล้วมันห้าว เรียบร้อย เป็นพระแล้วมันห้าวใช่ไหมเข้าใจนะ มันคิดว่ามันเก่งกว่าทุกคนนะแย่ว่ะทำไมเด็กเอ๋อมันเยอะจังวะแบบนี้ปราบปรามยังไงก็ไม่หมดนะเนี่ย อ้าวจะเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ เป็นพระแล้วมันห้าวจริงๆเนาะ มันห้าวอ่ะ เป็นพระแล้วมัน โคตรห้าวอ่ะ มันคิดว่ามันเก่งกว่าทุกคนน่ะแค่ตัวใหญ่เฉยๆเนี่ย อะไร มันห้าวมันห้าวเป็นพระแล้วมันห้าวจริงๆห้าวจริงๆ อะไร อะไรล่ะ ห้าวห้าว อะไรครับ อะไรครับอะไรครับ ห้าวห้าว ห้าว ผมไม่อยากพิมพ์คำว่า easy เลยนะแต่ว่าหลังจากจบรอบนี้ผมขอทีเถอะผมขอ easy ที easy ทีไม่อยากแปลงร่างเผ่า V4 แต่แปลงหน่อยแล้วกันนะฮะจะได้จบเร็วๆนั่นอยู่ไหนวะ อือหือ อือหือ อือหืออือหือ ตายไป ขอทีนะ easy นี้เป็น easy ไม่ได้ดูถูกหรือเหยียดหยามนะแต่เป็น easy แบบว่าเราเหนือกว่านะฮะ easy ค่าหัวเราแค่ 1.2 ล้านนะครับแต่คนค่าหัว 2.4 ล้านแพ้ครับ buff ก็แรงกว่าอึดก็อึดกว่าแต่แพ้ครับคิดดู ตรงนี้มารินฟอร์ดนะฮะมีเวลตันอยู่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปทักทายเขาหน่อยดีกว่าเอ้า ไอ้เฮีย มึงนี่นะ โถไอ้ผลล้อรถไถ <laughs> ด่าผมไอ้ตุ๊ดว่ะ ตีกูก่อนแท้ๆ2 ล้านกลัว1 ล้านนะครับ เดินมาหากูก่อน กูแค่เดินปะ ถ้ากูตีกูตีไปแล้ว อย่าตาขาวให้มากค่าหัวมึงอะกูไม่อยากได้หรอกขอโทษครับตุ๊ด หมั่นไส้ว่าไปฆ่าทิ้งแม่งดีปะเนี่ยแต่มันน่าจะรู้ตัวครับเพราะว่ามันเปิดฮาคีตลอดนะฮะน่าจะหนีผมแล้วแหละเพราะว่าต่อให้ค่าหัวเยอะกว่าถ้าเป็นทรงเนี้ยน่าจะเป็นพวกตีไก่ตันซะมากกว่านะฮะยังไงก็สู้ผมไม่ได้อยู่ดี หืมหืม หืม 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 เอาโลกโลกโลกเอาโลกโลก โลกโลก โลกเหรอโลกเหรอ โอเคท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเราเด็กเอ๋อก็ยังคงมีเยอะแยะนะฮะต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองเวลาแพ้นะครับอ้างนั่นอ้างนี่อย่างฟีนิกซ์เนี่ยโกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้แต่แทบจะไม่เห็นใครเล่นเลยนะฮะเพราะอะไรเพราะแม่งเล่นไม่เก่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นไงบ้างวันสงกรานต์สนุกไหมส่วนตัวผมทำงานอยู่บ้านครับน่าสงสาร โอเคงั้นก็เจอกันครับบ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายจ้า
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.